คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาถ้อยคำหยาบคาย ทางผู้จัดทำไม่ได้มีเจตนาดูหมิ่นสินค้าหรือสถานที่แต่อย่างใด แต่ทำเพื่อสร้างสีสันและความบันเทิงเท่านั้น หากสิ่งใดที่เป็นการไม่เหมาะสม หรือล่วงเกินใครขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจ้า
อืม มากันต่อ
เฮ้ยจะปะ
เฮ้ยจะบึ๊บ
จะแกะแล้วนะ
แกะเลย นี่คืออะไร นี่คืออะไร
สลิดติดคอ อุ้ยสัตว์แกะไม่ออก
กูว่ามันไม่ได้ทางนั้นเออไม่
อ๋อ ทำไมกูโง่จัง
เออเหมือนหน้าเลยไม่
แล้วมึงอันนี้มันต้องมีข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าวเหนียวข้าว
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูโต๊ะเราดิโต๊ะเรามันควรทำได้ไหม
เออแล้วมันแบบกูกลัวมันจะแบบ สกปรกอะไรอย่างเงี้ยแดกไม่ได้
อืม
อันนี้
ว่าเราไปล้างมือกันก่อนดีไหม
กูไม่ทำได้ไหม
ไปพาไปห้องน้ำ ไปเร็วไปล้างมือกันก่อนอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดไปล้างมือก่อน
อะ เอาจริง
เออไป
ไปล้างมือไปล้างมือ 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 ไปล้างมือไปล้างมือ
เขาจะเปิดป่ะอ๋อเปิด
ไปล้างมือไปล้างมือ
<laughs> ใจเย็นๆ
ไปล้างมือ
เฮ้ยมึงอย่านะเดี๋ยวมือไม่ดี
เดี๋ยววิวไม่ดี นี่ถ่ายต้นไม้ด้วย ไปล้างมือไปล้างมือ ไปล้างมือไปล้างมือ เฮ้ย ห้องน้ำสวย สวยขึ้นเยอะ
กลิ่นก็เหมือนเดิม ไอ้พาที่อุดฟันอ่ะ เขาให้ยางมารัดกูยังไม่ได้รัดเลย แต่จุย จะไปหาหมอมันก็บอกว่าหมอให้ไปรับนะไม่ค่อยรับหมอทำไมไม่รับล่ะ
ใครบ่นอะไรวะ เออเปียก มา
เอามาไหนก่อนดี
ไหนทำอะไร
ตั้งไม่เสร็จแล้ว
พอไม่หายไปไหนวะ
แล้วก่อน
ช้อนอะไรเออกูก็สงสัย
อ๋อกูเก็บไว้ในถุงเดิมแล้วอะ
อ่ะ เอาไปแดก
สอนกูไป
ส่งฮอนคูไป เอออยากได้ฮอนคูมากเลยร้อนใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนมันต้องใส่น้ำก่อนนี่หว่า
อ่ะงง
ต้องใส่นี่ก่อนวะ
ไม่รู้ทำไม่เป็นเหมือนกัน
ต้องใส่น้ำก่อนเอาอันนี้มา จะดูด มันต้อง
ดูดไงวะ ขวดแม่งออกจะยาว
ไม่รู้จักเหรอไม่เคยเรียนแลบเหรอมึง ดูดแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
เอาลงมาหน่อยเอาลงมาหน่อย
สัตว์
เขาเรียกว่า dropper
เออ
เออใช่
ดูดหาอะไรล่ะ
ที่ดูด
โอ้ยแม่มึง
ก็กูบอกแล้วว่ามันลึกมึงเอาใส่ฝาไหม
ทำไมกูโง่จัง
นั่นน่ะดิ ก็บอก <laughs> เปียกเลยมึง
ตีนกู บีบ
หนอ
แค่นี้เองเหรอ
ไม่ต้องใส่เท่าเส้นไง โอ้แม่งเอียงว่ะ
โอ้โหชาตินี้จะได้ไหมเนี่ยมึง
มึงเทน้ำลงไปเลยไม่ได้เหรอ
เออว่ะทำไมกูโง่จัง
เออมึงก็ใส่ช้อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวมัน
ให้มันตรงๆหน่อยเดี๋ยวมันเอียง นี่มึงตรงแล้วใช่ไหมโต๊ะเนี่ย
มือท่ากูนั่งด้วย
นี่ได้แล้วได้แล้ว
ขากูเปียกเดี๋ยวก่อน
ได้แล้ว
บีบ
อืม
ช่างมัน โอ้ยตีนเปียกเลยโอเคไม่เป็นไร เสียสละไม่ใช่ เช็ดตีนให้กูเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่แล้ว
มาใส่
ทำไงต่อ
อ๋ออู้
กูว่าคลิปนี้คงต้องไม่ต้องมี sound แล้วล่ะ ไม่มี sound ไม่มีเสียง sound effect ประกอบอะไรก็ไม่รู้
เอาเพลงไอ้นี่ I need you girl
อื
hey
ม
on your side I go
ดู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  ดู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 
hey
อืม
หรือจะเอาเพลงไอ้นี่ก็ได้
กูว่าเอาผงมาเทใส่ปากน่าจะอร่อยกว่า
จังไรเย็บปอเย็บปอเย็บพ่อมึง
จริงๆอันนี้คือทำอะไรข้าวเหรอ
ข้าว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 เหนียวพ่อ
กูว่าน้ำมันไม่พอ นะ
เดี๋ยวก่อนสิว้าบ้าบ้าบ้า
แต่กูว่าไป วิธีกินคือเปิดซองมาเทใส่ปากน่าจะอร่อยกว่า
ว่าเราคิดผิดไว้ทำแบบนี้ น่าจะซื้ออย่างอื่นมาเล่นนะมึงเนาะ
กูก็ว่างั้นนะ
กูว่ามึงต้องปั้นแล้วว่ะกูหยิบขึ้นมาได้ปะ
ได้
ว่ามึงจะกินใช่ไหม <laughs> ไม่กินหรือทำเป็นหน้าตาก็ได้มั้งเนาะอุ้ยสัตว์
กินก็ได้ อืมแล้วให้หมากิน <laughs> ให้หมากินไม่ราคา100 กว่า
เฮ้ยน่ารัก
อุ้ยนิ่มอ่ะไอ้เหี้ยนิ่มใช่ไหมเลย
อะไรนิ่ม
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อ่ะข้าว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 กูขอโทษกูขอโทษ
แต่ก็สมควรจะเป็นข้าวเหนียว
มันไม่เหนียวเลยนะมันนุ่ม
ข้าวเหนียวมันก็นุ่มเปล่าวะ
มันไม่นุ่มข้าวเหนียวมันแข็งมีนะเว้ย
เรื่องมึงอะ
อืม
อีนี่ก็กินเพลินเลยอ่ะ
แล้วว่าจะให้ตัดจานอันนี้มาก็ได้นะ
เออเนี่ยจานเนี่ย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวจริงเหรอ
เออ แล้วก็ใช้จานอะไรวางก็ได้ปะวะมีตั้งหลายอันที่ต้องทำเนี่ย ไอ้เหี้ยกูไม่ทำข้าวแม่งแล้วเดี๋ยวก่อน มือกูก็เปียกเนี่ย
กูว่าน้ำมันไม่พอ
เออใส่น้ำอีกนิดนึง ออกนอกสูตรหน่อยแล้วกัน
เขาก็นอกสูตรกันทุกคนแหละกูว่า จริง
สักพักข้าวแม่งเหลวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ๆมันกลายเป็นข้าวต้ม
แดกข้าวต้มกับซูชิ
มันไม่เหมือนข้าวอ่ะ
น่าตรงมุมอ่ะผงมุมตรงมุม
คนแม่งก็ช่างทำว่ะ
อืมคิดได้ไงวะ
มันอร่อยปะวะ
โอเคนะ
เคยกินเหรอ
เคย นานแล้วอะ
เอาเนื้อเหรอ
ฮะ
อันนี้เคยกินปะ
อามบอกเล่นบ่อย
เคย
กูเคยทำไหมเนี่ย อะไรนะ
ไอเห็ดอะเหรอ
แฮมเบอร์เกอร์
อืม
แฮมเบอร์เกอร์กูว่ามัน ไม่อร่อย กูว่ามัน เหมือนไว้ทำเล่นนะ
ขนมพวกนี้แม่งไม่อร่อยอยู่แล้วแหละ
เออ
มันก็แบบเหมือนลูกอมอะแต่แค่อุ้ยเฮี้ยเมื่อไหร่ผงจะหมดวะ
เอาอย่างเงี้ย
ช่างมันเถอะ
แล้วมึงจะกินเหรอ
โอ้ยเหี้ยเสียงแม่งโคตรดังเลย เปิดให้แม่มึงฟังเหรอเออไม่ใช่ <laughs> เคารพอยู่เคารพสำรวม
สำรวมโอ้ยตายแล้ว เนี่ยกูบอกแล้วถ้าตอนเริ่มเย็นๆนะแม่งจะเริ่มมีอุปสรรคมา
อืม
ใครทานอะ
อะไรไหนมาทำอะไร
ไข่หวานอันนี้คือไข่หวานปะวะ
มันจะหวานป่าวะ
เออมันหวานไหม
กูจะไปรู้เหรอกูจำไม่ได้
เอา
กูกินมานานแล้ว
จริงๆไอ้นี่มันฮิตมาตั้งนานแล้วหรือเปล่า
เมื่อนานมาแล้ว
ไม่ใช่ฮิตมาตั้งนานมันฮิตแล้วมันก็เลิกไปแล้วแล้วเราเพิ่งมาทำหรือเปล่า
ใช
อืม่
เมื่อก่อนรู้สึกมันจะฮิต
อุ้ยเดี๋ยว
ตอนที่
ไอ้นี่แม่งก็กินอยู่นะ
ช่วงนี้
น้ำมันเยอะไปอ่ะ
ช่างหัวแม่มัน
ตั้งหัวแม่มาได้ยังไงไม่มีแม่นะ
มันมีคนใส่ร้ายว่ากูอ้วนด้วยอะมึงกูบอก
ดี ดีหรอกดี
มือ
แล้วพูดบ่อยๆคนเขาคิดว่าเราอ้วนจริง
มึงอะพูดว่ากูอ้วนแต่กูไม่อ้วนมึงอะอ้วน มือมึงอะป้อม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่จริงมือมันอ้วนแต่ตัวมันเพรียวนะเว้ยไม่เหมือนกู มือเรียวตัวป้อมดอก โอ๊ย
ทำไมแม่งทำไมกูต้องมาทำอะไรลำบากขนาดนี้เพื่อจะได้กินอะไรที่มันไม่อร่อยวะ
ไข่หวาน
เอาเราเล่นกันไง
สนุกไหมล่ะ
ไม่สนุก
มีใครสนุกบ้างเนี่ย
เสียใจจังกูสนุกนะ กูที่อยู่กับพวกมึง้ไง
ลงไปแล ว
ไม่ต้องร้องไห้เลยเพื่อนๆ
เปล่าเมื่อกี้คิดพูดเขา
ที่ได้เห็นเรือฝุ่นมันเข้าตา เพี้ยนชิบหาย
กูกินไปกลับไปคงเป็นบัตรทะยักตายห่า
ดีลงนี้
รอบๆอุ้ยสภาพแวดล้อมดีชิบหาย
ดีลูกดีคนไปลูก เพลงดีลูกเพลงดี
เพลงมาลูกเพลงมา
กูบอกแล้วว่าน้ำมันเยอะไป หรือกูเทผงไม่หมดวะ กูว่าก็หมดแล้วนะ โอ้ย
คิดว่ากูร้อนไหม
มึงไปนั่งตากแดดทำไมล่ะไอ้โง่ไม่นั่งฝั่งนู้นสิ
ดูเหงื่อกูดิ
ว่ามึงอะตากแดดนะ
ควาย เอาเหรอ
กูเป็นคน
กูอดทนไง
คนไทยใช่หรือเปล่า
กูอดทนไงกูตากแดดเยอะสุดเลยเนี่ยไม่เห็นบ่นเลย
เรื่องมึงไงเรื่อง
ทุยทุยทุย
รู้สึกแดดมันแรงนะ แรงไหม
อืม
แรงมาก
ได้แล้วนี่แหละกูว่านี่แหละ
ตอนนี้อากาศกี่องศาวะกูอยากรู้มากเลยกูเปิดแบบ
บอกว่าเมื่อวานมันร้อนที่สุดในรอบ3 ปี
ใช่
3 ปีอะไร30ไหมเหรอหรือ50วะ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออเห็นแม่กูบอก
ก็เมื่อวานกูออกไปกับยายมันไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยแต่กูก็ดำขึ้นนะ
33 องศา เอ้ยมึงจะเสียงดังไปไหน ไม่ก็เวอร์เวอร์เงี้ยเงี้ย
ทำไมมันดังแค่ท่อนนั้นวะงง
นั่นดิ
ได้แล้วปะ นี่คือได้ของมึงปะ
คือน่าจะได้แล้วแหละ
นี่ได้แล้วใช่ไหม
เออ นี่ได้อันนึงทำอันนี้ต่อ
อะไรเอ่ยแซลมอนนะ
มั้ง
มันคืออะไรอันนี้ปลา
แล้วแซลมอนมันต้องมีลายสีแดงไม่ใช่เหรอเอ้ยลายสีขาว
นี่ไง นี่อะไร
แล้วมันจะเป็นสีขาวไหม
ไม่
ไอเวน
อาจจะเป็นปลาหมึก
ปลาหมึก <laughs> ปลาหมึกอะไรของมึง
หมึกพ่อมึง
อันนี้ปะ
อันไหนวะ สีชมพูเหรอ แล้วสีส้มมีไว้ทำที่อะไรวะอ๋อสีส้มมีไว้อันนี้
อืม ไข่ปลาคาเวียร์
นี่มันไข่กุ้งไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ไอเวน
คาเวียร์ถุย
ไข่ปลาคาเวียร์มันสีดำไหมเหรอ
อ้าวเหรอ
อืม
โอ้ยอีห่า
โลโซก็อย่างเงี้ย
ที่เป็นนักร้องใช่ไหม
มึงเล่นเองเลยมึงเล่นเองเลยไม่มีใครตอบ
ดีจริงๆเพื่อนๆ
นี่มันปลาแซลมอนหรือปลาโอวะว่าปลาโออะ
เออแซลมอนมันไม่แดงขนาดนี้หรือเปล่า
แซลมอนมันส้ม แต่มันลายแซลมอนนะเว้ย
มึงคิดว่ากูอ่านออกไหม
เออแล้วไอ้ไข่นี่เขาต้องเอามา บิ๊บบิ๊บเหรอ บิ๊
ใช่
ก็มาปั้น
บบิ๊บ
เฮ้ยไข่เนี่ยคือพีคเว้ยมึงเคยทำอย่างอันเนี้ย
ไง
ไม่เคย
เดี๋ยวกูทำให้ดู
ไม่ดูได้ไหม
กูช อบมากมึงก็ถ่ายไป
ถ่ายกูก็ต้องดูอยู่แล้วปะ
แม่งเป็นตากล้องข้างนอกจอในจอเลยวะ
อือหือ
เยี่ยมไหม
ไม่เยี่ย
น้ำเยอะไปปะเนี่ย
อันเมื่อกี้ก็เยอะ
กูว่ามันจะไม่ อยู่ตัวแล้วปะ
ขมักเขม้นชิบหาย
เชื่อกูสิ เชื่อ
นั่นน่ะเด็
ถ้าได้ถ่ายหน้ากูนี่เหงื่อแตกเป็นน้ำทลายสาบทลายสาบ
แม่ง
<laughs> ทะเลสาบเดซี
แทบจะเอา เหงื่อมาทำให้นี่ได้แล้วนะ
ยี่
อร่อยเลย
ทำได้นี่มึงกินไหม
เค็มดีมันต้องรอให้เย็นปะ
อืม
ต้องรอให้มันเซ็ตตัวปะ
น่าจะอย่างนั้นมั้ง
เพราะไม่งั้นแม่ง
งั้นระหว่างนี้เราก็กินแฮร์รี่พอตเตอร์ไปก่อน
ใจเย็นเพื่อนกูยังไม่พร้อม กูยังไม่ได้ทำใจ
ขอกูทำใจแป๊บ
ชอบ feel ทำอันนี้ไม่ชอบ
ต่อ ฟิวอะไร
feel ในคอนเสิร์ตเลยอะเนี่ยแม่งตึงตึงอย่างเงี้ยแล้วแบบใจสั่น
แล้วมันก็เออกระทุ้งกระทุ้งเขาแบบ
เออมัน
อันนี้แหละคือ peak กูชอบมาก
อันนี้คืออะไรไข่ปลาเอ้ยไข่
ใช่ กูชอบมาก
มันจะหยดเป็นก้อนๆอ่ะ
เออชอบทำ
แล้วมันอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไงอีห่ามึงอย่ารีบได้ไหมฮะ
ไม่ได้ <laughs> อย่ารีบได้ไหม
จอย เฮ้ยต้องเอา
ต้องเอาอะไร ต้องเอาอะไรแล้วก็พูดมาสิ
ไม่ใช่สัตว์
เฮ้ยต้องเอาแล้วก็เงียบ
นี่กูรู้สึกว่ากูมาตั้งแต่น้องเขายังไม่ตื่นอ่ะไอ้เหี้ย
อืม อืมเพลงดีลูก เพลงดี
กูจำตอนเราได้นะชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ชื่อวับชื่อวับ
เออเว้ย
ย้ำให้จีบเลยย้ำให้จีบเลยนะโอ้
ดีลูก ดีลูกดี
ใช่เพลงนั้นเหรอ
ใส่ ใช่กูเต้นตอนนั้นปออะไรไม่รู้อะ
อ้าวแล้วมันใส่ในนี้เหรอ
นี่มันเพลงของโตศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหรอ
ใส่ ฮะของลิศไอ้ห่า
ใช่ปะวะ เออว่ะ
ใครคือลิศอ่ะลิศสีดวง
เด็กตา
เดี๋ยวมึง
ลิศสีดวง
นี่เขาเป็นหมอนะเออ
ด่าแฟนกู
อืมมีแฟนกี่คน
หลายคน
แล้วไอ้ที่ใส่ในน้ำนี่คืออะไรขาวๆไอ้ใสๆนะ
มันเป็นตัวที่ทำให้เป็นก้อนไงโง่
<laughs> คือไม่รู้
อุ้ย
อะไร
มึงไอ้นี่มันก็ฉกลงมาในนี้
มันฉลับเหรอ
ฉลับพ่อมึงนี่
ทำไมแล้วมันก็ดูดเหรอใช้นั่นดูดเหรอ
ใช่ <coughs> นี่มันได้หรือยังวะทำไมมันเป็นอย่างนี้อะ
มันเป็นยังไง
ยุ่ง
เอ้าไอ้ห่า
<laughs> มึงคัดก่อนก็ได้เดี๋ยวได้แล้วค่อยไอ้นี่ ไอ้สัตว์ตด
ไหน อะไรใครตด ต้องดูดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ก็หยดทีละอันไงมึงดู
กำลังดูกำลังดู
ปิ้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยเจ๋ง
จะเป็นก้อน
มึงก็เล่นใหญ่จัง
เหมือน ไข่ดราก้อนบอล
กูชอบอะน่ารัก
เออครบ7ดวงยังจะขอพรจากมังกร
เลยไล่ควาย
เฮ้ยเจ๋งอะ แล้วมันเป็นก้อนเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยน่ารักอะ น่าบีบ เฮ้ยอย่างนี้มันทำได้เยอะเลยดิ
เยอะดิ
น้ำแม่งมีเป็น ภูเขา
แล้วสาหร่ายทำยังไงอะ
แล้วลงไปมันจะติดกันไหมนะ
นี่ไงสาหร่ายเออมึงปั้นสาหร่ายดิ แป๊บนึงนะเนี่ยปั้นให้มันเท่าตรงเนี้ย
เหมือนไข่ปลาจริงๆเลย เหมือนในการ์ตูนนีโม่
เนี่ยมันจะมีเส้นไฟอยู่มึงเห็นไหม มึงมาให้อยู่ที่หุ่นจะเป็นไหม จิ้วแม่งกระจาย
มันต้องเป็นน้ำเฉพาะเว้ย
แต่ว่ามันเป็นเพราะผงเมื่อกี้ที่ใส่เข้าไป
มันคือผงอะไรวะ
กูจะไปรู้ไหมล่ะไอ้สัตว์ไม่ใช่คนทำ
อยากรู้ ขอบใจมาก ได้เยอะเลย กูว่ามันเหมือนไอ้นี่เลยอะไอ้ที่เราชอบเล่นกันเมื่อก่อนที่มันเป็นเอามาใส่น้ำแล้วแม่งพองอะ
ไอ้นี่ป่ะไอ้ลูกเลี้ยงอะไรนั่นป่ะ
เออนั่นแหละลูกเลี้ยงอะเหมือนเลย
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ฮะมึงก็ต้องปั้นไง
ไหนมานี่ดิดูหน่อย
มันมีกี่อันวะต้องทำกี่อันอะ
What is this?
เนี่ยมึงทำยาเท่านี้ทำเอาเท่านั้นเรามาใส่เนี่ยจะได้ปะอุ้ย
This is a nori.
มอง
ทำไงวะ
มึงคัดไปก่อนก็ได้กว่าจะเสร็จอะไอ้เหี้ยเนี่ย
นี่ดูฝาปั้นมึงเอาลงมาหน่อยกูมองไม่เห็น ทำไมมันเล็กจัง
อุบาทอ่ะ
กูว่ามันจะไม่เหมือนสาหร่าย
กูว่างั้นแหละ
เหมือนปั้นดินน้ำมันไหม
เหมือนเลยอะ แม่งเป็นของกินแน่วะนะ
กูว่าน่าจะเค็ม
ที่มือกูเนี่ย
มึงใจเย็นๆสิไอ้สัตว์รีบเหรอทำอะไร
อยากลองอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลงมาเป็นปูวด
ลงไปเป็นเส้นเลยทำแบบเส้นมั้งไหม
เป็นก๋วยเตี๋ยว
เออก๋วยเตี๋ยว กูแม่งไม่มีฝีมือกระทั่งนอกจออะ
อ้าวมึงดูมันทำ จิ้มลิ้ม
มึงทำอะไรบ้างมันต้องอันใหญ่ดิวะมานี่กูทำเอง มึงจะบ้าเหรอมันใช้หมดนี่เลย
เอ้ามันมีหลายอันไม่ใช่หรอ
สองอันมีอันนี้อันเดียวอันอื่นต้องใช้แล้วไอ้ควาย อุ้ย
ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็น
มึงทำอันนี้ต่อไปกูทำอันนี้เองเอามานี่เอามานี่เอามานี่ สี่บาทสี่คืนโอ้โหไอ้สัตว์มีคืนด้วยโอ้ย สนุกจัง
ๆดูหน้ากูด้วยกูสนุกเลยวะ ใจเย็นสิลูก ขาด <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไอ้สัตว์
<laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรมึงเลย
กูมันเค็มมากแล้วล่ะ มันก็จะยาวไปแล้วนะ กูบ่นคนเดียวทำไมเย่ ไม่มีใครตอบกูเลย
เงียบเชียบกลิ่นมันหอมว่ะกลิ่นอะไรหอมกลิ่นไอ้นู่นใช่ไหม เออกลิ่นไอ้นี่เฮ้ยคุ้นๆเหมือนลูกอมหนึบๆเอออะไรสักอย่าง
กลิ่นเปรี้ยวๆซูกัส
เออเหมือนวะทำไมเหมือนวะ
เอ้าไอสัตว์ก็กลิ่นเหมือนกันไม่ได้เหรอ
กลิ่นมันจะเป็นสาหร่ายไหม
จริงๆมันทำให้เป็นเหมือนอาหารแต่จริงๆรสชาติเป็นขนมใช่ไหม
อืมแม่งล้ำมาก
อืมนั่นดิ
ของญี่ปุ่นไงอะไรก็
อืมดูดีอ่ะ
นะ
นะเสร็จแล้วสัตว์ทุเรศมาก
นั่นน่ะดิ
จะลองแล้วนะ
ทุเรศเป็นคนทำนะไม่ใช่
ห่วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ว้าย
วายนี่คืออะไร
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันตก
อ่ะสัตว์ไม่มิดชิบหาย ไม่มิดแล้ว
อืม
กูเก่งจัง
วางตรงนู้นวางนู้น
นี่เหรอ มันสะอาดแน่เหรอวะ
คันดีแล้วมึง มึงกลัวอะไรอีก
ไม่อยู่ข้างในมันสะอาด
จะตักใส่แล้วนะ เฮ้ย กดแม่งเข้าไป
ทำอะไร
หุยมึงดูดิ
อันเนี้ยสวยสุดละ
อืม ดูน่ากิน
เออว่ะ
ระวังหล่น
ไข่หล่นไข่หล่นไข่หล่น
ไข่หล่น
ไข่หล่น ลมมาด้วยอีลม ทุกคนแม่งหล่นอะ ไอ้นี่มันควรจะยุบลงไปปะวะ
อะไร
มึงลงไปข้าวไง
อุ้ยอุ้ย
ก็ให้มันพูนๆขึ้นมาก็ได้
จะตักไอ้เหี้ยนี่แดกอย่างเดียวแม่งเลยไม่ต้องแดกอย่างอื่นละ
อืม แล้วมันอร่อยไหม
กูจะไปรู้เหรอกูจำไม่ได้
แต่มันดูน่ากินนะ
วิ่งลูกใหญ่มากมึงนะ
อืม
<laughs>
ดูเบลิ่มเทิมเฮ้ย
ทำไมมึงใส่เยอะจัง
มันก็ต้องใส่เยอะๆปะ
จริงเหรอ
ไม่แต่ของจริงมันจะลูกใหญ่ไหมกูเคยกินอยู่แม่งคำละ60เนี่ยแต่ตรงนี้มันไม่มี
คำหนึ่งนี่กูซื้อข้าวเลย
ถ้ามึงจะกินมึงต้องไปกินของจริงที่นู่นมันจะโอเคกว่าเยอะไม่ต้องมากินที่นี่อุบาท
อืม
แม่งไม่ได้รสชาติความเป็นจริงเลย มึงเคยเจอแซลมอนปลอมปะ
เคย
เฟลมากอะไอ้เหี้ย
รสชาติเหี้ยมาก
โรงเรียนเราเนี่ยแหละ
ทำไมวะมันคืออะไร
โรงเรียนเรานี่ไง
ปลาสวาย
ไม่ใช่ก็มันเหมือนแบบ
น่าแต่กูเคยกินที่แบบ
เอาโปรตีนมาทำอ่ะมึงรู้จักปะแบบโปรตีนปลอมที่เขาทำแบบวันเจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาหารเจอ่ะ
มันสักๆด้วยนะตอนที่กูไปกินกูกินที่ห้างอะ
ไม่ต้องบอกนะห้างอะไร
ไม่มันไม่ใช่ร้านประจำอ่ะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไร
เป็นบูธ
เออ
ว่ามึงลองได้แล้วล่ะใครลอง ฟ้า
ลองอะไรเหรอ
มึง
ประเดิมเลย
ทำให้หมดก่อนดีกว่ามึงทำให้หมด
เออแล้วเดี๋ยวถ่ายรูป
เดี๋ยววางไว้เงี้ยเดี๋ยวร่วง
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ก้อนอื่นมา
กระซิบอะไรกันเหรอ
ไม่ได้ยินเลยใช่ไหม
ไม่ได้ยินเลยเฮ้ยมันเป็นไอ้นี่แล้ววะ เออเป็นชิ้นเลย
อุ้ยเหี้ยขาด
อ้าว
ไม่น่าพูดเลยค่ะ
<laughs> พูดทีแม่งขาดเลย เอามันเอ้ย มันไม่ได้เอาแผ่นเดียวเหรอ
แผ่นเดียวไงแต่มันยาวเดี๋ยวแดกไม่ได้ มึงเอาอันนี้แล้วกัน <laughs> กูอันนี้เพราะมึงแบ่งกันเพราะมึงฝาแฝดต้องกินเหมือนกัน
ไอ้ กูว่าจริงๆมันควรจะยาวแต่แม่งขาดใช่ไหม
งั้นก็ทำให้มันเหมือนกันแล้วกันนะ โอ้ยตายแล้วเพลงแม่ง ไอสัตว์ จะพลิกกลับ กูลุ้นกว่าเล่น Tower Shot อีกแม่ย้อย
เนี่ย ลุ้นยิ่งกว่าเกรดออกไปอีกไอ้เหี้ย
เอ อ ถ่ายรูปก่อน
กว่าวันนี้
เดี๋ยวมึงถ่ายรูปก่อน
อะไรรู้ไหมลูก
เราลืมทำน้ำจิ้ม
อย่างนี้
แล้วมึงจะจิ้มจริงๆเหรอ
กูว่ารสชาติน่าจะเป็นโค้กวะ
ใส่อันนี้นิดนึง โค้กพ่อม
อ้าว
น้ำจิ้ม
ก็เขามันต้องทำให้เป็นรสชาติขนมนะเฮ้ยทำไมมันมีดำๆ
เฮ้ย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 เอาที่นี้ออกให้หมด โอ้โหน้ำมึง
ไม่มีน้ำดีๆเลย
กูใช้เฮี้ยนี่ตักเอาแล้วกันตักน้ำ
ได้ไหมล่ะ
กว่ามึงจะเสร็จ น้ำไม่ต้องสุดหรอกนะแต่ว่ากูว่าก็น่าจะสุด
กูว่าเทไหมใส่ฝาแล้วเทง่ายกว่าอีก
ไม่เป็นไรปานี
จ้ะปันนี้จ้ะ
นี่จ้วงเลยเนี่ย สีเหี้ยมาก
เหมือนตอนกูท้องเสียเลยเออไม่ใช่
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวกำลังจะแดกเดี๋ยวก่อน พอไหม
อืม
พอได้อยู่
ก็ยังไม่พอ อีกนิดนึง
แล้วมึงถามทำไมอะไร แล้วแม่ง
ถาม
มันเหมือนจะตักได้เยอะนะเว้ยแต่แม่งมาจิ๋มนึงเนี่ย
กูถามความเห็นไง
ถ่ายรูปยัง
ถ่ายแล้ว
โอเคจิ้มได้ ลองได้
มีไม่ต้องจิ้มแต่กูทำอันนี้
เออ
อยู่ตรงนี้
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเฮียเลย
อุ้ยสัตว์อ่ะแดก
จะทันไหมถ้ากูจะบอกว่ากูไม่กิน
มึงเอาไหนกูเอานี้นี่เพื่อนอันแดงเย่เพื่อนชอบสีแดงใช่ไหมใช่
ใครบอกวะ
มึงใส่ผ้าสีแดงเพราะมึงชอบสีแดง
เกี่ยวอะไร
ฟ้าลองก่อน
เป็นไงลูก
เฮียว่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
กูไม่กล้ากินเลยมึง
มึงนี่ อ่ะกูถ่ายให้
ไม่กล้ากินเลยจะหยิบยังไงวะ โอ้ยมันนิ่มอ่ะ
เป็นไงมั้ง อยากถ่ายหน้ามากเลย
กูกินไม่ลงอ่ะ
กูถ่ายระหว่างกลางแล้วกัน
รู้สึกเหมือนมาทรมานตัวเอง
มันไม่อร่อยอ่ะ
กูจะลองแล้วนะ
หืม น้ำหน่อย
กูจะลองแล้วนะ มึงถือหน่อยดิเดี๋ยวหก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 
เป็นไงลูก
อืม
เอื้อ ข้าวมันเหี้ยมาก โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น มึงต้องกินให้หมดเพราะกูกินหมดแล้ว
ติดฟัน
ไม่ใช่คือสัมผัสมันแย่อะ
กูอยากรู้ว่าไข่ปลามันรสชาติเป็นไงขอกินหน่อยดิ
สัมผัสมันแย่มาก
เฮ้ยแต่ว่ามันโอเคขึ้นเพราะมันมีสาหร่ายนะ
จริงเหรอ
สาหร่ายมันจะเปรี้ยวๆอ่ะ
พวกกูไม่มีไง เป็นไงวะ
เฮ้ยไข่มันโอเคนะ
จริงเหรอชิมนะ
เหมือน
เพื่อนถือ
อะไรวะ
เก็บเลยอีดอกเดี๋ยวหก
กูว่า ไอ้ที่แย่สุดอะ
ข้าว
ไม่กูว่าไอ้เคี้ยเนี่ยไอ้แซลมอนเคี้ยอะไรเนี่ย
จริงเหรอ
มันดื้อๆดึบๆเละๆอะไรก็ไม่รู้
เออไข่ก็แย่ว่ะ
กูว่าไอ้สองอันกลางเนี่ยแย่แต่ที่เหลือ
เพราะของกูดีสุด
จ้ะนางตูด กูว่าไข่โอเค ใช่ไหมโอเคไหมถ้ากินเปล่า
ไหนกินหน่อย
แล้วกินเปล่าๆอ่ะแป้งมันแย่มากอ่ะ
ๆอืม
ข้าวมันแย่มาก
ไอ้ที่สัมผัสแรกข้าวนี่แบบ
ข้าว เออข้าวสัมผัสแรกเลยมันแย่มาก
แม่งเหมือนแบบ ไปอมขนหลินปิงไงเฮีย แม่งปุกปุยเหมือนกัน
นี่มึงกำลังกินเล่นใช่ไหม
ไอ้สัตว์ไข่คือ ลอกฟันข้างบนเลยมึง
มึงกำลังทำอะไรกันอยู่
คอมเมนต์ก็มาคอมเมนต์กิน
ก็ มาคอมเมนต์ในการกินไข่
กินไข่ปลา
มันไม่ใช่พระเอกแล้วมึง
เออจริง
อะไรเนี่ยชีวิตนี้
โอ้ยยังไม่แดกแล้ว
กินกับนี้ได้ปะกินกับนี้ได้ปะลองชิมดู
ใช่ เฮ้ยเออว่ะ
ลองมา
จะอร่อยปะวะ
มึงแดกอะไรกลับไปท้องเสียแน่
อร่อยไหม
กูเริ่มปวดท้องแม่งๆแล้วนะ
กูก็เริ่มเหมือนกัน เริ่มตั้งแต่กินปลาเหี้ยเมื่อกี้
กูไม่ได้รสชาติไข่เลย
แต่พอไอ้สัตว์
เออ
พอไปจบ